เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมแม่มาฮะคุณผู้ชมมาต่อกันในเอ่อ part ที่สองกันเลยนะครับผมสำหรับ map จะเป็นสีหรือตาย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 นะคุณผู้ชมไปต่อหาสีเขียวอ่อนนะคุณผู้ชม โอเคประตูเขียวอ่อนเอ้ย มันจะอยู่ในปล่องที่มันเป็นท่อนะฮะคุณผู้ชมหรือคือในที่ไอ้ที่ที่เราเนี่ยไปเอา อะไรวะไปเอาเอ่อสีส้มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะใช่น่าจะสีส้มแหละ นะนี่เราเดินเข้ามาผมว่าผมไปทางนี้ดีกว่าวะ โอเค ท่อจ้าท่อจ้าท่อจ้า อยู่ไหน ท่อเอ๋ย หุยหุย โอเคเอาโอเคไปอีกทางก็ได้นะครับคุณผู้ชม นี่นี่ตรงนี้ เขตปลอดภัยอ้าวสัตว์เดินมาที่เดิมอีกแล้ว เขียนไปตรงนี้ เอ้ยท่อมันหายากจังวะ ต้องเงียบคุณผู้ชม ต้องเงียบไว้นะ แม่ผู้ชมต้องเงียบไว้ต้องเงียบไว้ เราจะส่งเสียงโฉกฉากไปได้ เชี่ยไม่มีสีเขียวอ่อนแปะให้กูเลย โอ้ยนู่นเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ่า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  เฮ้ยเกือบแล้วมึงเอ้ยเกือบแล้วเฮ้ย ไปเร็ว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  ไปเลยใครจะอย่าไปหยอง ไม่ใครกลัวแกทั้งนั้นหรอก นี่อยู่หลังมึงแท้ๆยังมองไม่เห็น ตาบอดสีอุ้ย อุ้ย ชอหอแล้ว พระอ้าว มันจะรีสปาก็รีอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้โหท่อมันอยู่ไหนวะ เว้อ ชักร้อนนะฮะเริ่มร้อนโอ้ยนี่ไงไม่ใช่เวรด้วย นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย อย่ากันนั้นเลย ไม่นะคุณแบ็กนูบ ตาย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 กูตาย อย่างนี้ โอ้ยอยู่แห่งหนใดกันท่อเอ้ย แล้วประเด็นคือความจำกูยิ่งสั้นๆอยู่ เออ จำได้ว่าเดินมาแล้วก็แถวๆนี้ปะวะ เนี่ยเราเดินมานี้ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะเจอ นี่ไงโอ้โห โอ้ยกว่าจะเจอ ให้ตายเถอะเฮ้ ชืบ ชืบ ชืบว้ายตกเอือ ชืบชืบไอ้ตกเงี้ย ไม่ชึบและเนอะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอ้าว เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสิบสี่โอ้ย แม่งเอ้ย ต่อไปคืออะไรล่ะอ๋ออ๋อ แปะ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 โอเค ตอนนี้ไปเราก็ต้องไปตามหาห้องที่เราได้กระป๋องสีเขียวมานะฮะคุณผู้ชมก็คือครูก็ยังถือกระป๋องสีเขียวอยู่นะ โอเคไป ตอนนี้คือเรา อุ้ยเดี๋ยว สีเรายังอยู่ แสดงว่าเรายังสามารถซ่อนได้ใช่ไหม ต้องทดสอบดูนะครับคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นบั๊กนะตอนนี้ ซึ่งเป็นบั๊กที่ดีเราจะอาศัยบั๊กนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราไม่ได้ตัวเปล่านะเรามีสีอยู่ มีสีนิดนึงนะฮะยังเหลืออยู่ ไม่ได้เทหมดนะฮะ ชึบโอเคเราจะต้องหา ห้องที่เราได้ในตัวของไอสีเขียวอ่อนมานะซึ่ง อยู่ไหนวะ เอ้ย เบื่อเขาวงกตไม่ชอบเลย ข้าเกลียดเขาวงกตมันทำให้ข้าดูโง่เออ ยิ่งเล่นยิ่งโง่นะฮะคุณผู้ชม อย่าล้ออย่างนั้นสิเพื่อนนายเจ็บปวดสินะ ก็ก็แน่ละมึงทั้งตัวมีแต่ก้างเออ ไปแล้ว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  อันนี้คือเป็นแผนที่ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย เหรอ ดูไม่เหมือนเลยนะ ปีนได้ด้วยประเด็นเป็นไง ผมลงดีกว่าวะ โอเค มันอยู่ทางขวาผมอะ ซ้ายเร็ว นะครับ โอเค อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ว้าวว้าวว้าว โอ้โห เอาล่ะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นายมันม่วงด้วยนะ บ๊ายบาย <laughs>